สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆนะคะ คุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านเลยค่ะ วันนี้นะคะ มาแบบว่าสายหวานสายหวานแบบว่าสไตล์ลูกกวาดมากๆเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะเหมือนสีลูกกวาดเลยน่ารักเชียวเนี่ยค่ะคุณลูกค้าคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่สนใจนะสั่งซื้อนะคะ สั่งตัดได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นกระโปรงนะคะ เอวยางยืดจีบทวิสนะเอวยางยืดจีบทวิสนะคะ คุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าสั่งได้นะคะ สั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้าแจ้งรอบเอวเข้ามาก่อนเนาะเดี๋ยวนุ่มจะดูให้นะคะ ว่าคุณลูกค้านะคะใส่ไซส์ M หรือไซส์ L เนาะตัวที่นุ่มสวมใส่อยู่นะคะ ML นะคะ XL ก็สั่งตัดได้นะคะ คุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าใส่ไซส์เท่าไหร่คุณลูกค้าแจ้งได้เลย ตัวนี้จะเป็นจีบทวิสจีบทวิสนะคะจีบทวิสก็จะทำให้ มีความสุ่มน้อยลง มีความสุ่มความพองน้อยลงนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบเนาะแบบว่า มีเพิ่มรายละเอียดเข้ามาอีกนิดนึงก็คือการจับทวิสเนาะคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าสวยมากนะคะ มีกระเป๋าด้วยมีกระเป๋า2ใบเหมือนเดิมค่ะรุ่นนี้มีกระเป๋าให้2ใบนะคะ คุณลูกค้านะด้านในอัดผ้ากาวด้านในอัดผ้ากาวผ้านุ่มผิวทิ้งตัวผ้านุ่มผิวทิ้งตัวและที่สำคัญคือซักเครื่องได้เลยซักเครื่องได้เองสีไม่ตกซักเครื่องได้เองสีไม่ตกและรีดง่ายมากๆเลยค่ะคุณลูกค้าขาสวยแล้วก็พรีเมียมมากๆมีกี่สีมีหลายเฉดสีให้คุณลูกค้าได้เลือกได้ช็อปได้สั่งตัดได้เลย 1,290 บาทจากปกตินะ 1,490 บาทนะคุณลูกค้าค่ะพร้อมของแถมค่ะพร้อมของแถมโปรโมชั่นของแถมค่ะคุณลูกค้าค่ะมีตะกร้าน่ารักน่ารักนะนี่ค่ะใส่ผ้าไทยถือตะกร้าสวยๆค่ะคุณลูกค้าค่ะสวมใส่ผ้าไทยถือตะกร้าสวยๆน่ารักน่ารักแบบนี้ค่ะคุณลูกค้าค่ะแถมให้ฟรี1ใบแถมให้ฟรี1ใบนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่สั่งซื้อสั่งตัดกระโปรงกับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะสั่งตัดสั่งซื้อเข้ามาได้เลยค่ะคุณลูกค้าค่ะก็จะมีตะกร้าแถมให้ด้วยตะกร้าน่ารักน่ารักแบบนี้ใบใหญ่นะใส่กระเป๋าสตางค์ใส่โทรศัพท์ได้เลยค่ะคุณลูกค้าค่ะคือสวยแล้วก็พรีเมียมมากๆมูลค่า150 บาทแถมให้ฟรีทันทีแถมให้ฟรีทันทีเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่สนใจสั่งตัดมีกี่สีมีกี่สีนะเดี๋ยวนุ่มจัดเฉดแป๊บหนึ่งอันนี้จะเป็นสีน้ำตาลเนาะสีน้ำตาลทองสีเขียวเนาะอันนี้ก็จะเป็นสี เหลืองอมส้มเนาะสีเหลืองอมส้มนะคะอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าสีสดใส โอเคโอเคอ่ะมาดูเฉดนี้ก่อนมาดูล็อตแรกก่อนค่ะเฉดผ้าไหมค่ะคุณลูกค้าค่ะเฉดผ้าไหมสวยๆนะคะคุณลูกค้าสามารถนะคะส่งตัดได้เลยสั่งตัดได้เลยค่ะคุณลูกค้าค่ะเฉดแรกอันนี้จะเป็นแบบว่ามันมี3สีนะมีครีม มีชมพูมีม่วงเนาะอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าสีแบบลูกกวาดหวานเย็นสดใสมากๆนะคุณลูกค้าจากนั้นนะคะตามไปด้วยค่ะเดี๋ยวผืนต่อไปนะคะเดี๋ยวขออนุญาตให้ชมนะคะให้ชมใกล้ๆเลยให้ชมใกล้ๆให้เห็นสีแบบว่าชัดเจนโอเคค่ะสีเหลืองอมส้มสีเหลืองอมส้มสวยมากๆสีเหลืองอมส้มค่ะคุณลูกค้าค่ะเนาะไปใส่กับเสื้อได้หลากหลายสีมากๆใส่ส้มเหลืองอะไรในเฉดนี้เลยเฉดนี้นี่ สวยแล้วก็ดูแพงมากๆนะคุณลูกค้าจ๋าต่อไปค่ะเฉดสีเขียวจ้ะ เฉดสีเขียวค่ะก็จะเป็นแบบเขียวเข้มเขียวตองอ่อนเขียวเข้มเขียวตองอ่อนผสมกันเนาะละมุนตามากๆเลยค่ะสีต่อไปก็จะเป็นสีน้ำตาลสีน้ำตาลอมเหลืองสีน้ำตาลเหลืองเนาะติดเหลืองนะคะสีน้ำตาลเหลืองน้ำตาลทองสวยพรีเมียมมากๆเลยคุณลูกค้าจ๋าสั่งตัดสั่งซื้อเข้ามาได้เลยสั่งตัดสั่งซื้อได้เลยนะคะคุณลูกค้าค่ะอยากได้ผ้าถุงเนาะอยากได้กระโปรงเนาะอยากตัดกระโปรงกับร้านแม่มะลิผ้าไทยคือทางร้านเรายินดีมากๆเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะอันนี้ก็จะเป็นชมพูหวานๆเนาะอันนี้ก็จะเป็นแบบว่ามี ชมพูอมแดงด้วยเนาะอันนี้ก็จะเป็นสีโอรสนะคะอ่ะมาดูเฉดนี้ค่ะ เซตนี้ก่อนนะนี่ค่ะลูกค้าจ๋า สีโอรสสีโอรสนะคะก็จะมีชมพูด้วยมีชมพูมีม่วงหน่อยๆเนาะสวยสวยน่ารักมากๆเลยค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสีพาสเทลแนะนำเลยค่ะคุณลูกค้านะต่อไปค่ะก็จะเป็นแบบว่าสีชมพูสีชมพูอมแดงสีชมพูอมแดงหน่อยๆน่ารักเชียวนี่ค่ะคุณลูกค้าขาสวยไม่สีไม่จัดจนเกินไปไม่ใช่แบบแดงโอเวอร์นะคุณลูกค้าขามันจะเป็นแบบแดงแล้วก็มีชมพูเนาะมีแบบว่ามีความมีม่วงหน่อยๆด้วยนะน่ารักเชียวคุณลูกค้าค่ะลายนี้เลยค่ะลายสรงเล็กลายสรงเล็กสวยพรีเมียมมากๆเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะนี่มีอีกหนึ่งสีค่ะอันนี้จะเป็นชมพูที่แบบว่ามีความแบบว่า มีความหรูมีความหรูในเนื้อผ้าของเขาเองเลยเพราะว่ามันมีหลากหลายสีมากๆหลากหลายสีในเนื้อผ้าเดียวกันนี่ค่ะคุณลูกค้าค่ะตัดเป็นกระโปรงแล้วสวยมากๆเลยนะคะเพียงแค่คุณลูกค้าแจ้งบอกว่าตัดกระโปรงให้หน่อยแต่ขอเป็นกระโปรงแบบหัวยางยืดจีบทวิสนะคะคุณลูกค้าขาแจ้งแบบนี้เลยนะคะเพราะว่าคลิปนี้นะคะที่นุ่มให้ดูให้ชมอยู่ก็คือจะเป็นหัวยางยืดหัวยางยืดนะคะกระโปรงหัวยางยืดนะคะจีบทวิสโอเคนะตามนี้เลยค่ะคุณลูกค้าขาสั่งกันได้สั่งตามนี้นะคะสั่งตัดตามนี้นะคะคุณลูกค้าขาต่อไปค่ะ เป็นฟ้าครามเป็นฟ้าครามก็ตัดได้สวยค่ะคุณลูกค้าค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบแบบว่าสีพาสเทลสีไม่จัดชอบใส่เสื้อสีขาวสีขาวสีเทาสีดำสีขาวสีเทาสีดำเสื้อยืดโทนนี้คุณลูกค้าใส่กับผ้าเลือกผ้าผืนนี้เลยค่ะที่จะตัดกระโปรงคุณลูกค้าเลือกผืนนี้เลยแต่สำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชอบสีแจ่มๆเหมือนที่นุ่มใส่สีแดงอย่างเงี้ยสีแดงสีน้ำเงินสีแดงสีน้ำเงินสีกรมอย่างเงี้ยค่ะคุณลูกค้าค่ะสีจัดๆสีเข้มเนาะเลือกเป็น ผ้าผืนนี้ใส่กับผ้าผืนนี้คือสวยมากๆเดี๋ยวถ้านุ่มใส่เสื้อสีแดงนุ่มจะตัดเป็นกระโปรงนี่แหละค่ะเป็นตัวนี้เนาะเดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะว่ามันจะสวยแล้วมันจะแบบว่าตัดแล้วก็แบบว่าด้วยสีของคู่สีเขาเนี่ยแบบว่าใส่ถ้ามันใส่แมทกันเนี่ยมันยิ่งดูหรูดูหรูดูแพงมากๆเวลาเราไปร่วมงานไปถ่ายรูปอย่างเงี้ยค่ะไปในงานนี่คือเราเด่นสุดเลยไปถ่ายกับ backdrop นี่คือแบบสวยมากเลยนะคะคุณลูกค้าค่ะไปร่วมงานเนาะร่วมงานต่างๆไม่ว่าจะงานบุญงานบวชนะคะงานบุญงานบวชขึ้นบ้านใหม่เนาะทำบุญนะคะคุณลูกค้าค่ะเข้าวัดทำบุญคือเราใส่ได้เลยเนาะลุกนั่งสบายลุกนั่งสบายมากๆเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบเนาะงานกระโปรงเนาะงานกระโปรงนะคะงานตัดเย็บกระโปรงนะคะจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราค่ะสวยๆอย่างนี้เลยค่ะคุณลูกค้าค่ะสั่งซื้อสั่งตัดเข้ามาได้ สั่งซื้อสั่งตัดได้เลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะช่วงนี้ก็มีโปรโมชั่นนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ขอบคุณนะคะโปรโมชั่นนะคะ ขอบคุณคุณลูกค้านะคะ คุณลูกค้าทั้ง 7,000 ตอนนี้มันเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ 7,000 บวกบวกบวกแล้วค่ะ 7,000 นะคะ subscribe 7,000 subscribe แล้วนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ก็ต้องขอบพระคุณนะ ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะคะ ที่ช่วยกดนะ ที่ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ กดแนะนำนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามนะคุณลูกค้าค่ะ ถ้ามีปุ่มแดงๆติดตามคุณลูกค้ากดได้เลยนะคะ คุณลูกค้าเนาะอยู่เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ในงาน สรรสร้างเนาะสรรสร้างงานผ้าไทยผ้าทอ สร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์สินค้าใหม่ๆ งานผ้าไทยสไตล์ใหม่ๆนะคะ ที่ส่งมอบส่งต่อส่งตรงนะคะ ให้กับคุณลูกค้าทุกท่านนะงานนะคะ งานตัดเย็บทั้งหมดนะคะ เป็นของร้านเราเองนะคะ แบรนด์แม่มะลิผ้าไทยของเราค่ะ คุณลูกค้านะคะ มีผ้าอยู่คุณลูกค้าก็ส่งมาให้เราตัดได้นะคะ อยากตัดกระโปรงก็ตัดได้นะ ไม่ใช่รับตัดแต่ผ้าถุงนะ คุณลูกค้านะ รับตัดกระโปรงด้วยนะ คุณลูกค้าจ๋ารับตัดกระโปรงด้วยนะ นุ่มลืมแจ้งไปนุ่มขออภัยด้วยนะคะ คือพอดีว่าตอนนี้เนาะมีคุณลูกค้านะคะ ผ้าหมดปัญหาเรื่องผ้าล้นตู้เต็มตู้คุณลูกค้าส่งมาเลยเนาะตอนนี้นะคะมีลูกค้าส่งผ้าถุงมาส่งผ้าไหมมาให้ตัดเป็นผ้าถุงเนาะตอนนี้เยอะมากๆเลยนะคะกำลังเข้าคิวให้อยู่นะคะ คุณลูกค้าค่ะแต่สำหรับคุณลูกค้านะคะที่ มีผ้าฝ้ายหมักโคลนมีผ้าไหม อยากให้ทางร้านเราตัดเป็นกระโปรงก็มีหลากหลายแบบมี3แบบให้เลือก ถ้ากระโปรงจะมี3แบบให้เลือกไงก็ฝากดูใน EP ต่อไปได้เลยนะคะ ฝากดูใน EP ต่อไปได้เลยนะ คุณลูกค้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ เพราะว่าทางร้านของเรานะคะ ก็จะมี รีวิวมีให้ดูว่าทางร้านเรามีกระโปรงแบบไหนบ้าง มีเสื้อแบบไหนบ้าง มีผ้าถุงแบบไหนบ้าง เพื่อให้คุณลูกค้าได้เลือกเนาะ ได้เลือกได้ช็อปนะคะ ได้เลือกได้ช็อปนะคะ ในช่องทาง YouTube ได้เลยนะ คุณลูกค้าค่ะ สั่งได้ช็อปได้ดูได้เลย เอาจนที่คุณลูกค้าพอใจนะคะ คุณลูกค้าพึงพอใจแล้วก็ โอเคแล้วฉันต้องการนะคะ ต้องการผ้าถุง ต้องการกระโปรงรุ่นนี้ ต้องการเสื้อรุ่นนี้ ต้องการผ้าสีนี้ ต้องการผ้าถุงลายนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณลูกค้าแจ้งได้เลย คุณลูกค้าอยากได้ผืนไหน คุณลูกค้าอยากได้ยังไง คุณลูกค้าโทรมาเลยนะคะ 0890416008 ค่ะ 0890416008 นะคะ คุณลูกค้าค่ะ add ไลน์ก็เบอร์นี้ได้เลยค่ะ 0890416008 ได้เลยนะคะ คุณลูกค้าต้องการสินค้ารุ่นไหนแบบไหนอยากได้อะไรคุณลูกค้าโทรหานุ่มได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะ ร้านเรายินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะจ๊ะคุณลูกค้าค่ะ เราเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะขอบพระคุณทุกการสนับสนุน ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านที่ช่วยอุดหนุนสนับสนุนนะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปจ้ะพี่ๆจ๋าขอบพระคุณค่ะ